สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกับคุณครูพี่โฟกัสอีกแล้วค่ะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้ใบงานใบนี้นะคะเด็กๆอ่ายังอยู่กันในหน่วยคมนาคมคำชี้แจง ให้นักเรียนฉีกปะภาพเรือและวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการค่ะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษสีค่ะเด็กๆ ซึ่งคุณครูพี่โฟกัสได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆในถุงแล้วนะคะ ที่หน้าถุงเขียนไว้ว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมออกมาเลยนะคะ แล้วก็มีสีเทียนค่ะ ไว้สำหรับวาดภาพต่อเติมและกาวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แกะแม็กออกเลยค่ะ และเอากระดาษออกมา ให้ผู้ปกครองทำให้เด็กๆก็ได้นะคะ อ่า ตอนนี้เราเอากระดาษออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ฉีกปะภาพเรือนะคะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณครูพี่โฟกัสเตรียมไว้แล้ว ให้เด็กๆทำแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกฉีกค่ะ อ่า เด็กๆฉีกไม่ต้องรีบนะคะ เรื่อยๆค่ะ ช้าๆค่ะ เมื่อเด็กๆฉีกได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ เอ๊ะ อยากจะปะลงตรงไหน เด็กๆก็ทากาวค่ะ อ่า เด็กๆทากาวไปเลย และเด็กๆก็ฉีกปะค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ก็ ไม่ต้องให้ขนาดใหญ่มากจนเกินไปนะคะ อ่า นี่นะคะ ฉีกปะไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆพยายามฉีกปะไม่ให้เห็น สีขาวนะคะ เราจะฉีกปะให้เรือของเราเนี่ยใบเรือเนี่ยเป็นสีเขียวให้หมดเลย อ่า เด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสสวยงามไหมคะ สวยใช่ไหมคะ อ่า ไม่มีช่องว่างสีขาวๆเลยเห็นไหมคะ มีสีสันสดใสสวยงามแล้ว เพราะคุณครูพี่โฟกัสได้ฉีกปะเรือเรียบร้อย และเมื่อเด็กๆฉีกปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำสีดำค่ะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนอ๋อ หรือถ้าเด็กๆจะวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการแบบไหน เด็กๆก็สามารถสามารถวาดได้เลยนะคะ อ่า เรือของคุณครูพี่โฟกัสอยู่ใน ท้องทะเลค่ะเด็กๆ อ่า ก็เราก็วาดภาพต่อเติมกันไปเลยค่ะ อ่า มีปลาด้วยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ และของเด็กๆล่ะคะ เด็กๆวาดภาพต่อเติมเป็นอะไรกันเอ่ย เหมือนของพี่โฟกัสไหมนะ ทะเดม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉีกปะภาพเรือและวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการ สวยไหมคะ และของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งผลงานของเด็กๆเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูพี่โฟกัสรอชมผลงานอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ